ก็ได้เพิ่นมาหาน้ำปานนี่ก็หาให้เขาให้เถือกเด้อมื้อนี่แตก
แตก
มันสนั่นหวั่นไหวไปเลยเออ
ยา
เอาสามตัวเด้อยาเอ้ยเหยียบไว้เด้อยา
ย่าอยู่ไสล่ะ
ยาเราอยู่นี่
อยู่นี่บ่
ห้องนี่ล่ะ
โอ้อยู่นี่บ่
อืม
แม่น
คนอีสานเขาถือของซั่นเนาะ
อืม ยาเราอยู่นี่ล่ะแล้วนั่งเบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะ
บอกปู่บอกย่าเด้อว่ากำลังถ่ายท
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
จะสมมุติหน่อยนี่แหล้ว
เซียนรุ่น
ตามหาสองมือแล้ว มื้อว่านก็ตามหา
ำหาตัวยากซะเหลือเกิน ว่าไปแตะเช้าก็ยังบ่เห็น
บ่เห็นแล้วของคนบ่ได้เข้าบ้านเนาะ
โอ้ย
เป็นงานเนี่ย
แม่น
มันเป็นมันเป็นงานมันก็ได้อยู่นำเขาเจ้านี่แหละเป็นงานเนี่ยขาดไปก็บ่ได้
เอาเซียนรุ่นนอนหน้าเด้อพี่น้อง
เขาสิว่าเฮาบ่มีความรับผิดชอบอีกเขาก็สิว่าไปจังซั่นเด้อ
เซียนนอนนาบ่ โอ้โหฝันดีบ่เซียนนอนนา
บ่ฝันจักเที่ยอย่าถามเรื่องฝัน
เอาคือดีแท้ล่ะ
เป็นสาย
จักแล้วอืม
บรรยากาศดีแท้หาปลามาปิ้งนะ
อืมพุ่นเด้ขังอยู่พุ่นเด้ดังไฟขึ้นเฮ็ดกินตัวบ่ได้กินได้จัก
จำสิกินได้แล้วมันบ่เสีย
แม่นเขาจับมาขังไว้แล้วแหละ
ฮ้อนบ่ข่อยบัดนี้ ฮ้อนโพดฮ้อนโพดแท้บาดนี้
บ่ต้องเว้าหยังหลายครับ สวัสดีครับเซียนรุ่นสวัสดีครับ
ผม
ครับ
มื้อนี้มา
ดีค่ะ
ขาม ขามโค้งมา เที่ยวฟังพี่น้องทั้งฟังทั้งพี่นะครับ
ผู้จำขามอีหลีเนาะบางน้ำ
เบิ่งข้างหลังเซียนรุ่นนี่คือ
ห้วยหลวง
ห้วยนะครับห้วยนี่เลิก
เป็นห้วยหลวง
ครับ บ้านเซียนรุ่นอยู่ทางหลังทางหลังขามไปฟังทั้งพุ่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้มา ตามแนวทาง
จังน้อย
ตามหาสองมื้อแล้ว มันก็เห็น เอา เซียนมานอนอยู่พี่ฝันดีบ่ครับ
บ่ฝันบ่ยังดอก
บ่ฝัน
ปู่ย่าเพิ่นก็บ่นั่นเป็นคนนอนบ่ฝันน่ะว่าไง
เอา ครับ ถ้าบ่ฝันก็เอา
แต่ว่าหนาวบ่เซียน
หนาวโพด
น้ำ
หนาวเป็นแต่
หนาวบ่ใครฝัน
เลยนอนท่ามบ่คือนอนอยู่บ้านเนี่ย
คันบ่ฝันก็เอา
แต่ชีวิต คล้ายๆว่าคือในห้านเฮานี่ล่ะไปว่าไงนอนตรงนอนตานั่นนั่นนี่
กลางคืนออกหาล่าบ่ครับ
แม่น
อืม
ยิ่งหนูยิ่งในยิ่งหยังกินเป็นไปแล้วความนัวหัวมวนเนาะความสุขสบายใจหั่นนะ
ครับ
ว่าไง
เอา ลงมือเลยครับเซียนพี่น้องเพิ่นถาโดน
ปากกามา
อืมถาปากกาบาดนี้
ปากกาบ่มีบ่นั่นเด้
ปากกาให้เพิ่นแน่
มีแต่ให้เขียนบ่มีประกาศติ
ปากกา
กันบ่บวกเอา บวกเอาก็จดเอาโลดตัว
ชัด เอาเขียนรอบมึงด้วยมัน
อันนี้ลองเบิ่ง
กาให้เขียน
ลองเบิ่ง อันไหนบ่ออกกับเซียน
น้ำมากก็มีให้คือเก่าหั่นละ
คันบ่ออกพุ่นเด้ออันใดก็ได้บี้ลงข้างหลัง
ลาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับตำลาวตำลาว
ที่สิบแปดบ่มื้อนี้
สิบแปดสิบแปดเมื่อเมื่อ
แปดครับ ขึ้นต้น หัวข้อตำไทย
ตำลาวตำไทยว่าใน
บานนี้ตำไทยเพิ่นบ่ทันให้เลยครับ
เออ ว่าในให้ว่าในให้อืม
แต่ว่าขึ้นต้นตำไทย
พวกอาจารย์หลายๆเพิ่นก็โทรมาหาอยู่หั่นล่ะว่าในให้จังเอามันบ่ออกง่ายดอก
เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อเอาว่าซั่น
เอามันออกไว้ๆมื้อแลงเนี่ย
เซียนยาก
เอาตำลาวก่อนครับพี่น้อง
ที่ว่าท่าน
เซียนยากแม่นบ่ค่ะ
หัวข้อผิด
ยากอยู่บ่ทันได้ว่างปานใด เดี๋ยวสิบสองหางคือสิเอาหกหางคือเก่า เอฟ ซี
แล้วแต่เซียน อันใดมันถือกเอาอันนั้น
จับให้สิบสองหางคือเก่าเนาะแล้วแต่สิเรียกเรียนเอาเนาะแต่ว่ามีตัว
แล้วแต่เซียนเลยครับ
เออเออ
จ่อให้
แต่เซียน
จอคือเก่าก็ให้เตรียมสิบสองหาง
อืม เรียนสิบสองหางเนาะ แต่ว่าวงหนึ่งกับเขาแต่เรียกวิ่งมันมาศูนย์มาอยู่มันมาศูนย์หนึ่งซะ จับคู่ เก้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม สูตรปรับเด้อนี่ซุมนี่บ้านี่ สูตรปรับไหม ไปลองเบิ้งอันอยากเรียนอันบ่อยากเรียนก็เอาสูตรเก่า
อันนี้สูตรใหม่บ่เซียน
สูตรใหม่นี่
เอาลองสูตรใหม่เด้อพี่น้อง
อืมสูตรใหม่นี่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นี่สูตรเก่าขันมันมามันสิมาตัวนี้เออ
อืม สูตรเก่า
มาตัวไหนเซียน
แม่นนี่ละเก้าสามกับเจ็ดสามนี่
มันมาติ
ขันมันมาเออสูตรเก่า อันนี้เป็นสูตรปรับปรุงเพราะว่ามันหลุดมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็เลยปรับปรุงเบิ้งเพราะว่า เพิ่นมาหา แต่จำเป็นต้องได้ให้ว่าง่ายๆว่าสิซ่อมเบิ้งซื่อๆดอก
เห็นใจในเด้อเซียน
แม่นเอา
ยางมาจากโลนี่
อันละเออมาหาก็เลยให้ว่าสิซ่อมเบิ้งว่าสิ
โอ้ไก่เติบอยู่
บ่ทันได้อยากให้วงจักงวดลงซะก่อน ว่าซั่นสามตัวบ่ทันได้จับให้เด้อ งวดนี้
อืม อืมเอาเอา
เอาแค่สองตัวไว้ ทดลองเรียนเบิ้งซะก่อน อันนี้เป็นสูตรเก่า อันนี้เป็นสูตรใหม่มันสิมาเข้าสูตรใด กำลังปรับสูตรน้ำแน่อยู่ ว่าไง กันมักศูนย์กันนี่ละมีสามหางนี่ละกันศูนย์สิมามือนี่แค่นี้ละ
มีสี มีสีระบายปะ
กัน
คันบ่มา เอฟ ซี ก็โทรอยู่จั่งซี้ล่ะติค่ะ
เอารับเพิ่นรับเพิ่น
แม่นก็จังซี่ล่ะแบตก็ห่วมสิหมดแล้วล่ะ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งในช่องเพิ่นโลดเด้อ
อืม
เพราะว่าบ่ได้เข้าบ้านบ่ได้
อ่ะเดี๋ยวแล้วก็
ชาร์จแบต อีกเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งแบตก็ได้ เบิ่งในช่องเพิ่นเลย เอานี่ละ
อ่ะวันนี้มีแต่สองตัว
ให้สองตัวซะก่อนเบิ่งซะก่อนสิเข้าบ่
เซียนบ่ได้จับสามตัวให้นะคะ
แม่นบ่ได้จับมื้อนี้บ่ได้จับให้เวลาบ่หลาย
ส่วนรัฐบาลไทยมื้อใดก็ค่ะเซียนจังเขาสิให้
ให้เสี้ยนเข้าบ้านซะก่อน
เซียนยัง
แล้วธุระเออมันบ่ออกง่ายดอก
อ๋อ แล้วเวียกกัน
แล้วเวียกแล้วธุระนำ
หน้าน้ำทงก่อนติ
นำมันนุ่มเขาเจ้านำ ซุ่มห่างหุ่นส่วนของเขาเจ้าไปซะก่อน
เพราะว่ามันต้องสูบน้ำใดอัน
แม่นมัน
ดันน้ำซอยกันเนาะ
แม่นมันรวมกันเด้มันก็คันเฮาขาดไปมันก็บ่ได้อีกเขาเจ้าก็สิว่าให้เฮาอีก
เพราะว่าหน้าอยู่น้ำกันก็ต้องซอยกัน
แม่นมันอาศัยให้แม่นมันก็เลยเป็น
อาศัยกัน
เอามีเท่านี้ล่ะ
เส้นซื้อในเสี้ยนมันสิเป็นของปลอมดิ
ลืมเนี่ยเนาะ
เราไม่ได้เส้น
เดี๋ยวไทยจะให้เซียนเราได้เข้าบ้านก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้เรานอนอยู่หน้านะคะ
อืม ครับอืมโอเค
อันนี้เราเอาข้ามโขงตำลาวไปก่อนวันที่สิบแปด
วันพุธที่สิบแปด
ธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะของมื้อนี้ละค่ะ
นะไปลองเล่นเบิ่งกันมักศูนย์กันนี่ละนี่สามนี่ละ
เอายกเลยเสี้ยนมีใบเดียวนี่แหละครับเอาค่อย
มันกระเด็นอยู่เด้อเออ
หันไปข้างนั้นข้างนี้เอา
ค่อยค่อยเวียนเอาค่อยเวียนเอา
สามหกศูนย์เก้าหั่นละ ตัวเด่นมัน
เอา
จับมาแต่ละสูตร
แคปหน้าจอเลย
เอาฟังนี่ก่อนก็ได้เออ
อืม วิ่งกันเอา
ฟังนี่ก่อนก็ได้
แคปหน้าจอเลยนะครับ
สามหกศูนย์เก้าหนึ่งหั่นละวิ่งกันเอาเลยกันผู้เพิ่น จับแม่น มันเป็นสูตรปรับน้ำเด้อซุมหนึ่ง
เด่น
หลายสูตรร่วมกันบ่เซียน
แม่น
วันนี้เด่นสามและหก
เฮ็ดให้ปรับ
นะครับ
เซียนเพิ่นบ่ให้สามตัว
ให้จนมันออกพุ่นละจนมันถูก
จนมันเข้าจังเฮาจังสินั่นได้อืมก็อยากให้ เอฟ ซี ถือกันละก็ไปเรียน ร่องเบิ่งเรียนในนิดหน่อยๆพอได้แก้เส้งแก้หอมปากหอมคอเฮาไป
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอครับ
เพราะว่าคันบ่ปล่อยมัน
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับเซียน
หื
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเก่าหั่นละ แนวทางก็มีเท่านี้ละมื้อนี้ตำลาว
มีโตมักพิเศษบ่เซียน
โอ้ยมากพิเศษกันนี่แหละหกหางนี่ละ
อ๋อหกหางนะครับ
ตัวใดแน่น้อ
หกหางมีเก้าสามเจ็ดสามห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้านี่ละ
อ่า อ่ะหมุนไปทางพุ่นให้เพิ่นเบิ่งน้ำทางพุ่น